เหมือนวิ่งประมาณที่2พอดีครับ เราอยู่แค่ประมาณ40ประมาณ
เราผู้หญิงด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาไปเลยเดี๋ยวพักหน่อย
ไปแล้ว
เอามอไซค์ มอไซค์ที่อยู่ตรงนี้หน่อย
รอเส้นเลยก็เลือก
มันวิ่งไปทางไหน
เนี่ยวิ่งไป กล้วย
ทะเบียนรถ
มาทางโน้นมาจอดนี่
ตอนนั้นวิ่งขึ้นรถเก๋ง ข้างหน้ามีซูมไปถึงหน้าร้านนะคะ แต่ทีนี้รถเครื่องเข้ามาจอดอยู่ตรงนี้ไง
รถเครื่องจอดอยู่ไหนจอดอยู่หน้าร้านเลย
ไม่ทำไม่ดีไม่ร้ายนะเคยมีคดีอยู่นะ
คดี
สมัย
เหรอ
ไม่ช่วยเลยเนี่ย
อ่า
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ครับวิ่งออกไปตามอยู่ครับ
อย่าไปทำเลย
แต่วิ่งไม่ทันดูไม่ทันครับ
ของพระ
ลายนี้ใช่ไหม
ใช่ลายนี้เลยค่ะ แต่ก็จะมีห่วงพระไง สองห่วงอย่างเงี้ย
ผมขอถ่ายรูปไปหน่อย
เอาของ
เอาใหม่เหรอ
วิ่งขยับอีกหน่อยให้ชัดกว่านี้หน่อย
โอ้ชัด
นะ
โอเค
ชัดไหม
น่าจะโอเค ได้อยู่
พี่เจ๊เป็นไงบ้างสบายดีนะ
ผมเข้าพรรษาผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะคุยกับใครทั้งนั้น
เหตุการณ์ทำแบบนี้
ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ให้เรายังไงอ่ะไม่มีอะไร แค่เขาก็เลือกของเนาะเลือกแล้วก็ พอดีมีลูก ปกติไปปิดประตูปิดอยู่นี่อยู่แล้วเนี่ย ปิดแล้วพอดีมีลูกค้าเข้ามาคนหนึ่ง น้องรู้จักกันก็เลยเปิดเข้ามา ทีนี้เขาก็ไป ใส่สร้อยเส้นหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มา ส่องกระจก เขาก็ส่องดูเขามาเอ้าแฟนผมไปไหนเขาพูดอย่างเงี้ย ต่างคนต่างก็เราก็มองไปกับเขาด้วยเขาสักพักนึงเขาก็ไปเลยวิ่งออกไปเลย แล้วก็วิ่งตามแค่นี้
ได้ไปกี่บาท
2 บาท 1 เส้น เนี่ยลายเนี้ย